สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ วัดเขาอ้อนะครับ วัดสำนักเขาอ้อนะครับ นี่ครับผม วัดเขาอ้อ อ่า อันนี้พิการนะครับ พิการ
ปกติปกติครับ
ครับผม ไป เราจะเช็คอินที่วัดเขาอ้อกันนะครับ นี่ก็จะเป็น ภายในของวัดเขาอ้อนะครับ อันนี้ก็เชิญทำบุญตาม กำลังศรัทธาได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมี ซี เอ็ม ซี เรา ซี เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหาร เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ ข้างในก็จะประดิษฐาน พระพุทธรูปนะครับ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์จำลองของวัดเขาอ้อ อันนี้ก็จะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ที่อยู่ในวัดเขาอ้อ ก็มีอาจารย์ทองหูยาน นะครับ พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตร ผ่าน บรรพต อ่านไม่ค่อยออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ข้างใน องค์นี้ก็จะเป็น พระอาจารย์สมเด็จเจ้าจอมทอง เจ้าวัดองค์ที่สองของวัดเขาอ้อนะครับ รูปปั้นของท่านก็น่าจะคล้ายๆหลวงปู่ทวดครับ เหมือนกันเลยครับ พระครูสิทธิยาภิรัตน์นะครับ แล้วก็ อาจารย์ปานปานละธรรมโม นะครับ อันนี้ก็วิหารที่มีความสวยงามมาก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำมนต์นะครับ เป็น ขันน้ำมนต์ เราสามารถ ตัก แล้วก็ เอามา ล้างตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่หัวนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำ เขาเรียกว่าถ้ำฉัตรทันตบรรพตนะครับ ครับผมเจอยักษ์ครับ ยักษ์หรือหมาก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาน่าจะเป็นส่วนที่เขาเอาไว้ทำพิธี ต่างๆนะครับ
ไม่ดูได้ไม่เราฟ้องได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเข้าออกมาไหว้อีกทีหนึ่งนะครับ เราขออนุญาตก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น รางแช่น้ำว่านโบราณนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเรือ นะครับตัวนี้ เขาเรียกว่ารางแช่น้ำว่าน นี่ครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นถ้ำขนาดใหญ่ โอ้โถงมากนะครับถ้ำนี้ สวยงามมากครับ ถ้ำเขาอ้อ
โบราณ ของแท้ข้างบนน่าจะทรมานหมดแล้ว แต่มันก็เหนียว
ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะลงไปได้นะครับ อ๋อลงไปได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนี้ก่อน เป็นส่วนที่เขาใช้ในการประกอบพิธี ที่สำนักเขาอ้อนะครับ องค์เท้านาคา นะครับก็จะมีคำบูชา องค์เท้านาคา
ที่ครอบครูอ่ะเวลาครอบครูครอบอย่างไร ที่ลงน้ำอะไร อาบน้ำมันใหญ่
น่าจะเดินลงไปได้
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขา กั้นเอาไว้นะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบน อันนี้ก็จะเป็นภายในถ้ำนะครับ โอ้โถงกว้างมากครับผม สูง ตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะเป็นหินงอกหินย้อยนะครับ เป็นก้อนใหญ่ลงมา นี่ครับสวยงามมาก เป็นถ้ำที่ ตามหลักธรรมชาติเลยนะครับ ครับผม พี่ครับขอสอบถามหน่อยครับหลวงหลวงปู่ทองนี่กับหลวงปู่ทวดนี่องค์เดียวกันไหมครับ
ไม่ใช่ครับก็เป็นเกลือกัน
อ๋อแต่แต่
เป็นเกลือคำว่าเป็นเกลือนะ
ครับ เป็นเกลอกัน
ใช่
ครับ
เป็นเพื่อนกัน
แต่รูปรูปปั้นท่านคล้ายๆกันนะครับ
คือเขาเรียกว่าเป็นเพื่อน เมื่ออดีตชาติของเขาเคยทำงานด้วยกัน คือบำรุงศาสนาด้วยกันอ่ะ
อ๋อ ครับ
คือทำไมท่านถึงมาอยู่ตรงนี้ ก็ท่านอยู่ในสายของพญานาคสายของทวดบัว
อืม
ส่วนมากจะดึงมาเข้ามาตรงนี้หมด
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับพี่ ครับ
เมื่อกี้ยังยังไม่ได้ลงเหรอ
นะครับ
เหมือนว่าเหมือนสั่งท่านสั่งว่าเดี๋ยว
ก็จะมีคาถาหลายอย่างเลยนะครับ
ลงไปเพราะว่า เหมือนว่าเจ้าภาพยังไม่ได้ลงไป
ตรงนี้ก็จะองค์นี้ก็จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ พ่อท่าน เสียด ตรงนี้ก็มีหลายองค์นะครับ นะครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมขอกราบ บูชาท่านก่อนนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อเลย อ่าผมขออนุญาตนะครับ สวยมากครับ
ปู่พญานาค ปู่พญานาค ที่ร่างตัวเองไม่ค่อยมีบารมี
ก็จะมีท่านฤาษีด้วยนะครับ
แต่ถ้าร่างมีบารมีคือร่างสุขภาพ
ตรงนี้ก็จะมีช่องที่ สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับ นะครับ อ่าแล้วก็จะมี นักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตครับ อ่าโอเคนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็น อุโบสถเก่า อยู่ด้านข้าง นี่ครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอ่า บริเวณวัดนะครับ ศาลา มีที่ขายวัตถุมงคล สัพพเวทสัพพยา สำนักตักศิลาเขาอ้อ แล้วก็จะมีร้าน ขายของร้านอะไรต่างๆนะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย อ่าสัพพเวท สัพพยา สำนักตักศิลาเขาอ้อ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สถานที่บูชาวัตถุมงคลต่างๆ
เออ เออดูเนี่ย
นะครับ
เขาบูชาเนี่ยเก็บไปแล้ว เราจะมาดูอีกคนนี้ เต้ยพี่ไก่พี่เต้ย บูชาครูพี่ไก่เลย
นะครับก็ทีมงานพากันบูชา
บูชาครู
วัตถุมงคล
สวยเนี่ย เราเรื่องเลยไก่ไก่
พระปิตา พระปิตา มีหลายอย่างนะครับ มี เสื้อยันก็มีนะครับณสำนักเขาอ้อ
แต่เหรียญรถยนต์อยู่เหมือนกันตอนก็เอาออกมากันมันไม่อะไร
โอเคครับเดี๋ยวผมขอดูวัตถุมงคลก่อน